สวัสดีค่ะ ทีมกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อย วันนี้จะมาแนะนำท่าบริหารเข่าค่ะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ นักวิ่งมักจะมีปัญหาข้อเข่าและข้อเท้า เกิดจากการใช้งานอย่างหนักเป็นระยะเวลานานทำให้เกิดการข้อเข่าเสื่อมได้ สาเหตุเกิดจากการวิ่งที่ผิดวิธี หรือน้ำหนักตัวมากทำให้มีโอกาสเสี่ยง วันนี้ทางเราจะมีท่าบริหารข้อเข่าสำหรับผู้ที่รักการวิ่งมาแนะนำนะคะ เพื่อป้องกันรักษาอาการปวด และรวมทั้งเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อของต้นขาด้านหน้ามีทั้งหมด ห้า ท่าดังนี้ ท่าที่หนึ่ง นอนหงายเอาหมอนหนุนใต้เข่า จากนั้นเหยียดตรง สิบ วินาที ท่าที่สอง นั่งบนเก้าอี้แล้วพาดขาไว้บนเก้าอี้เตี้ยๆ เหยียดขาตรง เกร็งกล้ามเนื้อขาและกระดกข้อเท้าขึ้น ค้างไว้ สิบ วินาที ถ้าไม่สามารถเหยียดขาได้สุด ให้ใช้ถุงทรายถ่วงที่ข้อเข่าร่วมด้วย ทำทีละข้างสลับกัน ท่าที่สาม นั่งพิงเก้าอี้ พร้อมเหยียดเข่าตรง และกระดกข้อเท้าขึ้น ค้างไว้ สิบ วินาที ทำทีละข้างสลับกัน โดยมือทั้งสองข้างสามารถไว้ข้างลำตัว โดยการจับเก้าอี้เพื่อการทรงตัว ท่าที่สี่ ท่านี้ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อหน้าขาให้แข็งแรงมากขึ้น โดยนั่งไขว้ขาให้ขาด้านล่างวางเหยียดตรงไปด้านหน้า สิบ วินาที ทำสลับข้าง ท่าสุดท้าย ท่าที่ห้า ท่าจะค่อนข้างยาก เพราะใช้แรงมากที่สุด แต่ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อหน้าขาและท้องขาได้ดี โดยการนั่งจะนั่งไขว้ขาเหมือนท่าที่สี่ เพียงแต่ให้ขาด้านบนออกแรงกดลงน้ำหนักมากขึ้น พร้อมเหยียดขาด้านล่างให้ตรง กระดกปลายเท้าขึ้น ค้างไว้ สิบ วินาที ทำสลับข้างกัน หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook Vichaivej อ้อมน้อย หรือพิมพ์คำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube Vichaivej อ้อมน้อยกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ